ตรงนี้มีกัน
ไหเล็ก
ส่วนมากได้ยาเติมเลือดไปขึ้นกัน ไปหมดแล้วโอ้อันนั้นทางเข้า มันจะมีปริศนาเราต้องเคลียร์ห้องหาทางไปอ่ะ เฮ้ยมีลูกไฟวิ่งด้วย ต้องไปทีละห้องเอา โอ้ห้องนี้มันโหด ห้องนี้อย่าไปเลย เฮ้ยเอ้าได้นี่ว่ะสร้างไอ้จุดยึดตะขอเกี่ยว เนี่ยมันต้องเปิดอันนี้ให้ได้โอ้เดี๋ยวสองอันนี้ประตูทองแดง เฮ้ยเจ๋งว่ะ เนี่ยเราต้องเข้าทางนี้โอ้ เฮ้ยสายฟ้าเนี่ยได้เวทสายฟ้าด้วยโอ้เห็นป่ะมันขึ้นป่ะ สายฟ้าต่อเนื่อง
สายฟ้า
นักเล่นแร่แปรธาตุอ่ะมันสร้างเวทสายฟ้าต่อเนื่องได้อ่ะ ไปไปหา
ทองทองแดง
ธนูทองแดงเนี่ยเนี่ยมันต้องไปทางเนี้ย ต้องยืนตรงกลางอ่ะเดี๋ยวตามลูกบอลตัวกลางไปเอาไปเร็ว เนี่ยตามตัวกลางไปเร็ว ไปห้องข้างกัน <laughs> มีอะไรวะไม่มีวะ เดี๋ยวรอกันรอรอ ไป ปริศนาไม่ค่อยยากหรอกที่นี่ นี่ไงกดปุ่มตรงนี้ปุ๊บ ก็เหลืออีกอันหนึ่งเนี่ยเปิดละอันหนึ่ง เหลืออีกปุ่มหนึ่งต้องหากัน อยู่ตรงไหนวะ หรือมันอยู่ข้างล่างวะเราไม่ทันเห็น
นี่ปะใช่อันนี้ปะ
ไหน
อ๋อไม่ใช่
ไหนวะ
ข้างบนนะ
เออลองยิงนี่เอาธนูยิงนี่ โดนวะ เฮ้ย ยิงเข้าด้วยนะ แต่ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ อ๋อห้องนี้มั้งนี่ไงโอ้ห้องนี้เปิดแล้วนี่ไงสายฟ้านี่ไง เนี่ยต้องผ่านสายฟ้าตรงเนี้ยโดดข้ามไป ของด้วยแวะด้วย อันนั้นมันหิน อันนี้ได้แต่หินกับดิน ไปเนี่ยต้องข้ามอย่างเงี้ย ต้องระวังลูกไฟเนี่ยหลบไงดีวะ วิ่งตามไปไป นี่ไงเจอแล้วโอ้ไม่ต้องมา เอามาแล้วมาแค่กดปุ่มเอง
อ๋อ
ไป โดดข้าม เนี่ยประตูเปิดละ ไปทางไหน ไป โอ้ไปทางไหนก่อนดีหน่อยคราวนี้สี่อันเราเราต้องหาไปไหนกันดิ
แค่ทางขวา
อ๋อนี่ไงเอาไอ้นั่นยิงก็ได้นี่ว่า ได้ป่าวะเดี๋ยวลองดู นี่ไงได้แล้วนี่ไงไฟติดอันหนึ่งแล้วเห็นนะข้างหน้าเราอะ
นู่นช่องนู้นนั่นเนี่ย
ต้องเข้าไปข้างใน
เนี่ยเห็น เห็นไหมยิงตรงนี้ได้ปะ
เดี๋ยวเราเข้าไปเดี๋ยวเราเข้าไปดู เข้ามาได้นี่ไงเราเข้ามายิงได้ มันไม่ยาก เหลืออีกอันหนึ่งไปทางไหนนี่ โดนไอ้นี่ไม่ไม่ได้ทีเดียวตายนะโอมันแค่ติดสตัน
อ๋อ
มันไม่โหดขนาดนั้น เดี๋ยวเราไปดูทางซ้ายแล้วกันโอดูมัน เผื่อเจอกล่อง หยุด โอ้ยมีหีบแล้ว คัมภีร์อธิษฐานเปลวเพลิง คืออะไรวะทำไมอยู่ดีได้คัมภีร์อธิษฐานเปลวเพลิง อ๋อเอาพวกขวานสับจะดีกว่าเนี่ย แรงไว้
เอา
อ๋ออยู่ข้างบนมั้ง
ตกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู
ตกมาจาก
ฮะ
ไม่ไม่เราตกมาจาก
อ๋อ นี่ด้วยกันค่อยๆไปเฮ้ยอ๋อตรงนี้มีสลิง กำลังเก็บของอยู่ดีก็สลิงขึ้นไปเฉย นี่ไงโอ้เราเจอแล้ว เปิดได้ยัง
อ๋อมีหีบด้วย
เออ เปิดเก็บไป ประตูเปิดไปสี่มันสี่ยัง ฮะ มันกลายเป็นสี่อะ
อะไรนะ
ประตูมันกลายเป็นสี่ยัง
ยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราตีของอยู่
อ๋ออยู่ตรงนี้อันหนึ่งเก่ง
ไหน อ๋อสามเองเนี่ยอ้าวนี่โอตีกันหนึ่งครบแล้วมั้ง
ไม่ไม่เก่งเห็น
ไหนว่า
มันมันอยู่ตรงตำแหน่งเก่งอะฝั่งซ้ายข้างหลัง บน
อ๋อ
อ่าเห็นยัง
อ่าได้ละไปประตูเปิดละลงมา
เออ
โอ้ยโดนอย่างนี้เลยไปอย่างนี้ สำรวจก่อนไหมเผื่อมีอะไรไปหมดยัง
เหลือฝั่งซ้ายเนี่ยไปยัง
ไปแล้วอันนั้นเราไปแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ไป ปกติมันจะมีหีบดีๆอันหนึ่งน่าจะอยู่ข้างบนนู้น มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ
ที่ได้รองเท้า ได้รองเท้าเวท
อ๋อมันจะขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงชั้นสุดท้ายมั้ง แล้วมันก็จะปลดล็อกที่นี่แล้วเราก็จะวาร์ปมาได้ ทำลายของนะ มีลาวาด้วย เอ้าเปิดไม่ได้วะประตู มันให้ขึ้นบนเรา อ๋อนี่ไง
เนี่ยเก่งมันอยู่นี่
เรายิงไปอันหนึ่งแล้ว
อันหนึ่งเนี่ย
เออมีสองอันนี่ว่ะ ถึงปะ ไปนี่ไงเปิดละ ฝั่งไหนก่อนดี ให้โอเลือกฝั่งไหนกัน
ได้รถ
<laughs> ซ้ายก็ได้เอาไปเดี๋ยวดูกันดูหนามก่อน ไปเดินเลย กระโดดบิน บิน <laughs> เปิดได้วะเอ้ยเปิดได้ไหม มีหีบอ่ะ
ไม้
ได้มนต์คัมภีร์อีกแล้วไม่รู้ทำอะไร
เปิดเลย
ไปวิ่งเลย เอ้านี่มันทางขึ้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววนไปดูด้านนู้นก่อนโอ้รออยู่นี่กัน เดี๋ยวไม่คุ้มเดี๋ยวไม่คุ้มอุตส่าห์มาละ อันนี้คือทางที่เราเข้ามา ใช่ป่าวะเดี๋ยววิ่งไปดู เออใช่ ไปถูกแล้วโอมีทางเดียว ต้องขึ้น แล้วของกัน เฮ้ยมีหีบทองอยู่นี่โอมาดูดิ อ่ะให้โอเปิดเผื่อดวงดี
ขวานเล็ก
<laughs> ให้
เอาเปล่า
เอาเก็บไปดิเอามันเป็นระดับอะไรอะสีทองป่ะ
ดาวสีฟ้า
อ๋อถ้าสีฟ้าย่อยไปเลย จะได้ประหยัดที่พวกอาวุธอะไรที่ไม่ใช้อ่ะโอ้ย่อยไปเลย
ได้ไปแล้ว
เออ
ให้เก่งไปแล้ว
อ๋อ มองไม่เห็นมืด โอเค ขวดยาเก็บไป ไปขึ้นบนไง บางทีมันก็มีประตูลับอ่ะต้องสังเกตดีๆ
นั่นไง
ไหน ข้างบนอ่ะ งั้นด้านนู้นก็ต้องมีดินั่นไง ทำไมไม่เห็นไฟโค้ง
ไม่โดนด้วย
ไปละ เวทยิงไม่ไกลแต่แรง อะไร อ๋ออันนี้มันได้ดิน ได้แค่หินดินนี่ ไป ตรงนี้มีสายฟ้า อ๋อนี่มันทางออกแล้วนี่ ต้องวิ่งเข้าวาร์ป ทำไงดีอ่ะถึงจะหยุด อ๋อโดดไปได้เลยเหรอ
โดนดิ
ไป วาร์ปแล้วมันจะไปโผล่ที่ข้างล่างมั้ง แล้วก็ผ่าน นี่ไงผ่านละ คราวนี้เราก็จะวาร์ปมาได้ตลอดเวลาที่นี่ ใช่ป่าวะที่เดียวกันปะนี่เราอยู่ข้างล่างปะหรือข้างบนข้างบนนี่ว่ะนี่ไงมาจุดไฟกัน นี่ เนี่ยคราวนี้เราจะล่อนไปไหนก็ได้แล้ว หรือหรือว่ามันต้องล่อนจากหอนี้วะมันถึงจะไปได้ข้ามไอ้สีแดง
ถึงไหม
ใช่ปะ ถึงดิถ้าล่อนน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเก็บไอ้นี่กันไปเก็บวาร์ปกัน ไปเก็บโต๊ะกับวาร์ปข้างล่างมากัน เฮ้ยได้แท่งทองแดงมาด้วยอ่ะ เอ๊ ดูหมดทุกด้านนั้น เราว่าเราจะไปเอาโต๊ะคืนดีไหมจะได้มีสร้างจุดวาร์ปเดี๋ยวโต๊ะอยู่ข้างล่างเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราวาร์ปมานี่ใหม่
ได้ได้
เดี๋ยวเรามานะแป๊บนึง ของในกล่องเรามาหมดหมด ไปด้วยกันไหม เผื่อของเยอะ
ได้ได้ ซ่อมก่อน
เออเอาไปได้ ตาม ไปเสร็จยัง
ทองทองแดง
ซ่อมไปแล้วใช่ไหม
ทำแล้วทำแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราจะดับไฟกัน แล้วเราก็วาร์ปไปที่หอใหม่เอากลับไปอีกรอบ เก็บหมดพอดีเลยของอ่ะ อืมนี่ไงคราวนี้มาหอง่ายละ เนี่ยก็จะมาโผล่ที่นี่ละ คราวนี้ที่ที่เราจะไปมันอยู่ด้านหน้านี้ เลี้ยวซ้ายหน่อยอ่ะใช่ปะจุดเหลืองๆ ถ้าเราไม่ไม่ข้ามสีแดงไปได้ไหมวะเราไปทางขวาเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเราบินจากตรงนี้ไปได้ไหม มาดูงี้ ได้ปะวะ อ๋อผิดทาง
นี่ไง
มองผิดทาง
ต้องไปทางนี้
เออต้องไปฝั่งโอ
แต่ต้องข้ามไป